เปิดใจพระเอกซุปตาร์ ซุ่มสร้างเรือนหอ ห้าสิบ ล้าน หลังขอแฟนสาวแต่งงาน หลังมีโมเมนต์คุกเข่าขอแต่งงานท่ามกลางบรรยากาศสุดพิเศษที่สวิตเซอร์แลนด์ สำหรับคู่รักพระนางอย่างหมาก ปริญ และสาวคิมเบอร์ลี่ แอน เทียมศิริ ซึ่งถือเป็นเซอร์ไพรส์ที่แฟนๆ หลายคนต่างปลื้มและร่วมยินดีกับทั้งคู่เป็นจำนวนมาก อีกทั้งล่าสุดหนุ่มหมากได้ฤกษ์ออกงานโชว์ตัว พร้อมเปิดใจเล่าโมเมนต์เซอร์ไพรส์ขอแต่งงานอีกครั้ง โดยเผยว่าตื่นเต้นมากๆ จนทำอะไรไม่ถูก และตอนนี้เรามีความสุขมาก ดีใจมากและเสียใจที่พี่กี้และพี่ป๊อกตามไปไม่ได้ และเป็นความตั้งใจกับเพื่อนๆ ที่สามารถจะไปได้ พร้อมเล่าว่าวางแผนไว้มานานมาก และบอกใครมากไม่ได้ เพราะน้องเขาเซนส์แรง และช่วงนั้นหลายคนก็ถามว่าเมื่อไหร่เมื่อไหร่เราจะพยายามเงียบที่สุดจนตัดสินใจบอกเพื่อนสนิทจริงๆ ตอนขอแต่งงานไม่ได้บอกอะไรก็เลยบอกสั้นๆ พูดแค่ว่าไม่มีเวลาไหนที่จะไม่เหมาะสมเท่าที่นี่อีกแล้ว และเราพร้อมแล้วด้วยวุฒินิติภาวะ การคุยกันถึงอนาคตก็ปรึกษากันมาระดับหนึ่งแล้ว พร้อมเปิดใจเรื่องแหวนว่าช่วยกันปรึกษาก็มีสองวง วงนี้เอาไปที่นู่นและของจริงเก็บไว้ที่บ้าน ส่วนในของฤกษ์งานแต่งก็มีการคุยกับอาจารย์แล้ว และได้เป็นปีหน้า เพราะปีนี้มีละครทั้งคู่ ซึ่งกะว่าเป็นช่วงปลายปี ในเรื่องมีทีมยังคงเถียงกันอยู่ รวมถึงสถานที่ด้วย แต่เราก็ต้องแล้วแต่เขาก็แสดงความคิดเห็นได้ แต่คิมเป็นคนเลือก เราเกรงใจครับ เข้าสมาคมคนเกรงใจ ในเรื่องของทีม ด้วยสถานการณ์โควิดก็พยายามเอาคนที่เคารพและสนิทมาอยู่ในช่วงเวลานั้น และก็ยังลิสต์ชื่อกันอยู่ ซึ่งหมากเผยว่าเรื่องที่คิมเคยให้สัมภาษณ์ว่าไม่พร้อมมีลูกเพราะกลัวแย่งความรักจากเรา ด้านหมากได้เผยว่าเรามีความรักให้คุณเหมือนเดิม มันไม่มีหมดหรอก เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัว เรื่องนั้นก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของอนาคตไป ถ้าจะมีเมื่อไหร่ก็เชื่อว่าน่าจะเป็นเวลาที่ดีที่สุดของเขาอยู่แล้ว เมื่อถามว่าหมากอยากมีลูกไหม เจ้าตัวเผยว่าขอเที่ยวให้ใช้เวลาฮันนีมูนก่อนอยากเก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้มากที่สุด ก็อยากมีลูกครับ และคิมก็อยากมี พร้อมเผยถึงเรือนหอว่ายังไม่เสร็จ และช่วงเวลานี้กำลังสร้างเรือนหอด้วยกัน คาดว่าเสร็จปลายปี และตอนนี้ได้ประมาณ สี่ ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ก็ตื่นเต้นมาก ๆ เพราะหลังนี้เราเริ่มวาดมันกับมือของเราทั้งคู่ บ้านหลังนี้เป็นของเราจริง ๆ ส่วนเรื่องงบยังบอกไม่ได้ ให้รอดูก่อน เมื่อถามว่า ห้าสิบ ล้านจริงไหม เจ้าตัวขอยังไม่พูดเรื่องราคา อยากให้ดูที่ตัวบ้านก็พอแล้ว และมีวาดห้องลูกไว้ แบ่งสัดส่วนไว้สี่ห้อง เมื่อถามว่ามีลูกสองคนหรอ เจ้าตัวถึงกับหัวเราะพร้อมตอบว่าไม่รู้ สร้างเผื่อไว้ก่อน